โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรชลบุรี เอฟซี แสดงสปิริตประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังไม่สามารถพาทีมไปสู่จุดหมาย โดยชลบุรี เอฟซี ได้ตั้งอดุลละโสรับบทกุนซือขัดตาทัพคุมทีมช่วงท้ายฤดูกาล ความเคลื่อนไหวของสโมสรชลบุรี เอฟซี ล่าสุดครับ ได้ทำการแต่งตั้งอดุลละโสตำนานนักเตะคนสำคัญของสโมสร และอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรพิษณุโลก FC เข้ามารับงานคุมทีมชั่วคราวจนจบการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้ว พร้อมดันโค้ชเตี้ยขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา โดยหลังจบเกมการแข่งขันที่ชลบุรี เอฟซี แพ้ต่อเชียงรายยูไนเต็ด 1-3 ได้มีการประชุมหารือกันภายในบอร์ดบริหารสโมสร โดยโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐได้แสดงสปิริตขอลาออกจากตำแหน่งหลังผลงานในช่วงเลก 2 ที่ผ่านมาไม่เป็นไปตามเป้าหมาย อย่างไรก็ตามครับสโมสรได้มอบหมายให้โค้ชเตี้ยยังคงทำงานในตำแหน่งที่ปรึกษาของสโมสรต่อไป เนื่องจากโค้ชเตี้ยเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีครับ ในขณะที่อดุลละโสนั้นจะเข้ามาคุมทีมลงทำการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนบุกเยือนลำปาง FC ในศึกไทยลีก 2022-23 นัดต่อไปทันทีครับ หลังหยุดพักในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สำหรับกระแสของแฟนบอลในโลกโซเชียลครับ ส่วนใหญ่มุ่งประเด็นไปที่อาถรรพณ์อิชิอิ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากโค้ชเตี้ยปฏิเสธไม่ยอมจับมือกับมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งนับตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมาทีมชลบุรี เอฟซี ลงเตะในไทยลีกไปอีก 9 นัด แต่ว่าพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 1 นัด เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 7 นัดครับ เก็บได้เพียง 4 คะแนนจาก 27 คะแนน จนล่วงจากอันดับที่ 2 ตกมาอยู่อันดับที่ 7 ในตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากคุณชอบเสพคอนเทนต์แนวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ